อ่ะเทคนิคแรกที่จะสอนก็คือเมื่อกี้นะครับ เรื่องการ กำหนดว่าเฮ้ยเวลาปริ้นแล้วเนี่ยจะให้มันออกกระดาษขนาดไหนถูกไหมครับ ก็คลิกขวาตรงพื้นที่ว่างๆ แล้วก็ดีไซน์ แล้วก็ Page Setup นะครับ Page Setup เสร็จปุ๊บเนี่ย เวลาเนื่องจากแต่ละเครื่องไม่เหมือนกัน เพราะนั้นเนี่ยต้องติ๊กตรงนี้เป็น no printer นะครับ no printer แล้วก็เลือกขนาดกระดาษ นะนี่เป็น เอ สี่ ก็เป็น เอ สี่ อ่าอันนี้เทคนิคแรกอันที่สองไปแล้วนะครับ อันที่สองก็คือ การที่จะจัด control ให้มันชิดซ้ายชิดขวาตรงกัน นะครับแทนที่เราจะมาเล็งอย่างแบบเนี้ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์กับ total เงี้ยไม่ตรงกันใช่ไหมครับ ก็ ก็ select มันนะครับ select มัน กด control ค้างไว้แล้วก็ select แล้วก็คลิกขวา คลิกขวาตรงตัวที่มันมีไอ้ขอบเป็นจุดๆสี่เหลี่ยมเห็นปะ ขอบเนี่ยต่างกันนะเห็นไหม ตัวสุดท้ายที่เราเลือกเนี่ย มันจะเป็นตัวที่เรียกว่าเป็นตัวอ้างอิงนะครับ เราคลิกขวาปุ๊บ แล้วก็เนี่ยมันจะมี align align คือจัด จัดอะไร ให้ขวาตรงกันก็เลือก right นะครับ นี่ขวาตรงกัน หรือว่าจะให้เนี่ย top ระดับเดียวกันจัดกึ่งกลางอะไรเงี้ยนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยได้ นะครับ เรื่องขนาด นะครับ เรื่องขนาดเหมือนกันอย่างปกติเนี่ยหัวคอลัมน์กันเนี่ยใช่ไหม เราก็ต้องมานั่งเฮ้ยเล็งให้มันเท่ากันใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราบอกว่าอยากให้คอลัมน์ตรงกันก็ เลือกมาแล้วคลิกขวาแล้วก็ไซส์เนี่ยนะครับ เอาอะไรล่ะ same width same height หรือว่า same size ก็คือทั้ง ทั้งคู่นะถูกไหมนะครับอ่าเนี่ย same width เนี่ยนะครับปึ๊บ นะอันนี้คือเทคนิคที่สองเรื่องการจัด control สองอ่าเป็นกลุ่ม control ให้มันชิดซ้ายชิดขวา เวลาจะ move เวลาจะอะไร control เนี่ย เราเลือกเนี่ยนะครับ แล้วก็ move ไปพร้อมกันเนี่ยจะง่ายกว่า move ทีละตัว นะครับทำอะไรผิดกด Ctrl Z กลับไปที่เดิม นะ แล้วก็เมื่อกี้ที่จริงๆสอนไปหน่อยและเรื่องการเส้นเวลาชนกันให้ set property เอานะครับ ใช้สายตาจะ ได้ไหมก็ได้แต่ช้าหน่อย นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสมมติว่าเส้นอ้างอิงอันนี้คืออ่า left เจ็ดสี่ศูนย์ห้า bottom หนึ่งห้าสามศูนย์ใช่ไหม อ่า left bottom เป็นหนึ่งห้าสามศูนย์ อ่า โอเค อ่านะครับเดี๋ยวเนี้ย มันก็จะมาตรงกันแล้วนะครับ คราวนี้เวลาที่มันวัด มันวัดพิกเซลเนี่ยนะ มันวัดจากขอบของแต่ละ section นะ นะครับ เพราะนั้นอย่างอันเนี้ย ก็คือเริ่มศูนย์จากตรงนี้ แต่ถ้าเราไปตรงอื่นมันก็คือเริ่มศูนย์จากขอบของ section นั้นๆนะ นะครับ มันไม่ได้นับศูนย์มาตั้งแต่ข้างบน นั่นมันตำแหน่งเนี่ยมันตำแหน่งนับจาก section ใคร section มัน นะ โอเค อย่างนี้เราบอกว่า เฮ้ย ขอบอันนี้เราอยู่ที่ bottom เป็นสามสิบนะเส้นพวกนี้มันต้องไปจบที่สามสิบเนี่ยแทนที่เราจะเลือกเอาแล้วก็ เนี่ยมันก็ง่ายกว่า นะ โอเค ประมาณนั้นแหละ